Animal Speak
Animal Speak สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกันอีกครั้งกับรายการ Animal Speak นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากฝากเด็กๆ และผู้ปกครองที่ชมทางบ้านนะครับช่วยกด
ครับ
subscribe Channel Mahidol Kids ของพวกเราเพื่อเข้าสู่หนึ่ง
หนึ่งล้าน subscribe
ล้าน subscribe ไปด้วยกันนะครับผม
ครับ เอ๊ะหมอคิมครับแล้วพฤติกรรมที่หมามันนะมาตะกุยเรามาเลียเรามานัวเนียเรามามาทำนั่นทำนี่
ครับ โอ้ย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 ใจเย็นครับผมใจเย็นเดี๋ยวปิดปากน้ำมือก่อนใจเย็นนะครับ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่นะครับ
ครับ ครับ พฤติกรรมที่หมานะครับมันมาตะกุยเรามาเลียเรามาขุดเรา
อ๋อโอเค เป็นพฤติกรรมใช่ไหม
ครับผม
วันนี้หมอพาคนมาด้วยคนหนึ่ง
ครับ
อ่า ตอบคำถามน้องปื้มได้ครบทุกคำถามเลยที่ว่ามา
ครับ
อ่า พร้อมไปเจอย่างเดี๋ยวพาไป
พร้อมครับ
ไปไปกันเลย
โอเคครับไปกันเลยครับ เราจะดูยังไงว่าหมามันจะกลัว กลัวเราแล้วบอกว่ากลัวแล้วพยายามจะแบบสู้กลับ
เขาอาจจะเริ่มเลียริมฝีปากตัวเอง
เลียริมฝีปาก
เลียจมูกตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นตาขาวออกมาเยอะๆนะครับ นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าน้องเริ่มเครียดละใช้ขนมนะครับไว้ที่จมูกเนาะไว้ที่จมูกนะครับ แล้วค่อยๆเลื่อนไปข้างหลังตัวสุนัขเมื่อไหร่ก็ตามก้นเขาติดพื้นปุ๊บเรารีบชมแล้วให้รางวัลทันทีเลย
อืม
ครับ
อ่าเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเกิดเขานั่งเขาได้รางวัลนะเขาได้ขนมนะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ปารมนะครับ หรืออาจารย์เอกของเรานั่นเอง อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคลินิกพฤติกรรมสัตว์ที่โรงพยาบาลสัตว์ประสุอาทรของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ อาจารย์เอกสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับสวัสดีคร
ับสวัสดีครับผมัครับ
บ ผมไม่เข้าใจอะครับอาจารย์ว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมสัตว์นะครับ
ครับ อาจริงๆเราเลี้ยงสุนัขกับแมวกันเป็นเรื่องปกติเนาะทุกวันเนี้ยทุกคนเกือบจะเรียกว่าแทบทุกบ้านเลยก็จะมีสุนัขหรือแมวถูกไหมครับถ้าไม่อยู่ในบ้านอยู่นอกบ้านของเราก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะงั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับสัตว์เหล่านี้ใช่ไหมครับการที่เราเข้าใจพฤติกรรมเขาเข้าใจว่าทำไมเขาถึงแสดงพฤติกรรมอย่างนี้ออกมาเข้าใจว่าเขารู้สึกนึกคิดอะไรเนี่ยมันจะช่วยทำให้หนึ่งปลอดภัย
ครับ
อืม
ถูกไหมครับถ้าเรารู้ว่าตอนนี้เขากำลังเครียดเขากำลังไม่โอเคแล้วกับสิ่งที่เราทำเราไม่เข้าไปยุ่งกับเขามันก็ช่วยลดการที่จะถูกเขากัดหรือว่าถูกเขา
ครับ ครับ
อ๋อ save มือ
ทำร้ายได้
อ๋อ
เรา
ด้วย
ผมเคยเห็นพวกเอ่อสุนัขหรือว่าสัตว์สัตว์ในสวนสัตว์นะครับมันชอบเดินแบบเป็นวงกลมกลับมากลับมามันคือยังไงอะครับ
ครับ อา ครับจริงๆมันเป็นพฤติกรรมหนึ่งที่ที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของเอ่อพฤติกรรมทำซ้
ทำ
อืม
ำ
ซ้ำ
ทำซ้ำ
ใช่นะครับซึ่งซึ่งเรามักจะเจอในสุนัขที่หรือว่าในสัตว์อะครับที่ที่มีความเครียดสูง
อ๋อ
นะครับเพราะงั้นถ้าเราเจอแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ที่เขาอยู่ตอนนั้นสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ตอนนั้นนะครับอ่าบ้านเขาอะอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไร
อ
อาจจะแคบเกินืไปไม่มีอะไรให้เขาทำหรือ
ม
ครับ
อะไรเงี้ยครับเขาเกิดความรู้สึกเบื่อหรือว่าอะไรเขาก็จะเดินหมุนเป็นวงกลม
ครับ เราจะดูยังไงว่าหมามันจะกลัวกลัวเราแล้วบอกว่ากลัวแล้วพยายามจะแบบสู้กลับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราเรา
อ
อืม
จะรู้ได้ไงว่ามันกลัว
า โอ้อันนี้ดีมากเลยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าภาษากายที่ชัดเจนที่สุดอันดับหนึ่งคือสุนัขขู่
อย่าเคี่ยวขู่
แยกเขี้ยวขู่ถูกไหมครับ
อืม
ฮ่า
อาอันเนี้ยเป็นภาษากายที่เขาเรียกว่าอยู่ท้ายๆแล้วนะครับจริงๆแล้ว
อ้าวอ้าว
อยู่ลำดับหลังๆแล้วอะจริงๆมันมีก่อนหน้านั้นเยอะแยะไปหมดเลย
อ้าว
อ๋อมีสัญญาณเตือนก่อนหน้านั้นด้วย
ครับน้องปลื้ม ใช่ๆซึ่งคนมักจะพลาดไปถ้าเราเข้าใจเนาะแล้วเรารู้อะครับมันจะช่วยทำให้เราสามารถสื่อสารกับเขาได้ดีขึ้นเช่น
ครับ
เราสังเกตถ้าสุนัขที่เครียดนะครับเขาอาจจะเริ่มเลียริมฝีปากตัวเอง
เครียด
อืม
เลียริมฝีปาก
เลียจมูกตัวเอง
อ๋อจู่ๆก็เลีย
อ่า อยู่ๆก็เลีย
ยืนยืนอยู่เจอเราเราเข้ามาใกล้ๆก็
เริ่มเลียละ
เริ่มเลียละอันนี้ก็ถือเป็นสัญญาณเตือนแรกเลยที่เริ่มเครียดใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ใช่ครับเริ่มไม่โอเคละเลียริมฝีปากเลียจมูกตัวเองแต่ว่าต้องไม่มีอาหารนะครับถ้าน้องปลื้มถืออาหารอยู่แล้วสุนัขเขาเลียเลียริมฝีปากอันนั้นปกติ
อ๋อ
แสดงว่าเออ
อันนั้นเขาหิว
ใช่อันนั้นเราก็เป็น
อันนั้นเขาอยากกิน น้ำลายไหลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะนะ
ครับ
นะครับเอ่อนอกจากเรื่องเลียริมฝีปากยังมีอย่างอื่นอีกที่ดูได้
ครับ
นะเช่นสุนัขที่เริ่มเห็นตาขาว
ตาขาว
ปกติถ้าลองมองตาน้องหมาครับลองมองตาสุนัขเราจะไม่ค่อยเห็นตาขาวถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นตาขาวออกมาเยอะๆนะครับนั่นคือสัญญาณที่บอกว่าน้องเริ่มเครียดละ
ตาขาว
สุนัขเริ่มไม่โอเคละนอกจากนี้ก็ยังมีอย่างอื่นอีกครับที่เราสังเกตได้
อืม
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าสุนัขที่เริ่มหาว
หาว
หาวหาวแบบเราหาวง่วงนอนนี่แหละแต่ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรหาว
อืม
คือยังไงครับ
เช่นอยู่ในที่สุนัขเต็มไปหมดเลยครับแล้วมีตัวใดตัวหนึ่งเขาเริ่มมาหันหน้าหนีเขาหาวอันนี้มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขาเริ่มไม่โอเคเขาเริ่มเครียดละกับสถานการณ์ที่เขาอยู่ตอนนั้นถ้าเราสังเกตแล้วเราเข้าใจเขาว่าเราเริ่มตอบสนองอย่างเหมาะสมมันจะช่วย
อืม
ครับ
ลดปัญหาการที่เขาจะกลายไปเป็นหมาก้าวร้าวได้
อ๋อ
อืม
ถูกไหมฮะ
แล้วเรื่องหูของสุนัขนะครับบ่งบอกอะไรบ้าง
อ่า จริงๆบอกได้เยอะเหมือนกันครับตัวหูอะครับถ้าปกติเนี่ยหูเขาจะตั้งตรงไปข้างหน้าถูกไหมครับหรือหันไปตามแหล่งกำเนิดเสียงสมมติเสียงไปทางซ้ายหูก็จะหันไปทางซ้าย
นี่นี่นี่
อืม
อ่าอย่างเงี้ยเสียงไปทางไหนเขาก็จะหันหูไปทางนั้นแต่ถ้าเกิดว่าต้องสังเกตเห็นว่าเอ้ยหูเขาเริ่มลู่ลงไปอ่า
อ๋อพับปุ๊บไปข้างหลังนี่เหรอครับอืม
พับไปข้างหลังใช่บางตัวนี่หูแทบไม่เห็นเลยติดกับ
ครับ
ศีรษะไปเลยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่บอกเขาเครียดแล้วเขาเริ่มกลัวมากๆแล้ว
ส่วนใหญ่สัญญาณของสุนัขนี่ก็คือเป็นแบบว่าเครียดแล้วก็กลัว
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะเจ้าของบางคนอาจจะเคยเห็นเนาะโดยเฉพาะสุนัขที่มีหูใหญ่ๆเช่นคอกี้พวกนี้เวลาเล่นกับคอกี้อ่ะคอกี้ก็จะหูลู่เหมือนกันนะ
อ๋อ
อืม
อ่าเพราะงั้นต้องดูสถานการณ์ด้วยคือคือภาษากายพวกนี้ครับมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
มันเป็นตัวไกด์ให้เราเฉย
ทีนี้ผมมีอีกคำถามหนึ่งครับ
ๆครับผม
เวลาเราเห็นในคลิปสุนัขแบบเหมือนทำหน้ายิ้มยิ้มอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือเขาเขายิ้มจริงไหมครับหรือว่า
อ่า เหมือนแบบ
หรือว่าลักษณะหน้าตาเขายิ้มอยู่แล้ว
อ้าปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่าจริงๆการที่เขาเปิดปากนะครับแล้วก็แล้วก็เหมือนแบบมีลิ้นบางทีก็มีบางตัวมีลิ้นห้อยออกมาได้ด้วยอันเนี้ยอันนี้เป็นลักษณะภาษากายของสุนัขที่ผ่อนคลาย
ใช่ใช่ใช่ ครับ อ๋อเป็นใบหน้าที่ผ่อนคลายอ๋อโอเค
ใช่ใช่ดูไม่มีแรงตึงอะไรบนใบหน้านะครับแต่แต่ถ้าเกิดว่าเขาหอบมันจะมีคล้ายๆกันอย่างนึงคือหอบเนาะหอบก็คือ
ครับ
ครับ
ลักษณะที่ว่าอากาศไม่ร้อนถ้าสมมติอากาศไม่ร้อนนะเอ่อไม่ได้เพิ่งไปวิ่งเล่นมาแล้วหอบอันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งภาษากายที่เราใช้ดูว่าสุนัขกำลังเครียดอยู่ได้เหมือนกัน
อืม
จริงๆอ่ะสุนัขก็สื่อสารกันมาตลอดเวลาเลยเขาคุยกันตลอดเวลาเลยแต่เขาใช้ภาษากายคุยกับเรา
อ๋
ครับ
อ่างั้นถ้าเราไม่เข้าใจเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องใช้ภาษากายที่มันชัดเจนมากขึ้นในการบอกเราว่าเขาไม่
อ
ครับ
โอเคแล้วนะเขาไม่ชอบเรานะก็เราก็จะเห็นการ
เออ
อืม
ขู่การงับการกัดพวกนี้โผล่
ครับผม
อ๋อโอเคอยากถามอาจารย์ครับสมมุติว่าน้องปื้มซื้อหมาตัวใหม่เข้ามา
นะครับ ครับ อ่า
มีวิธีที่จะทำความรู้จักกับสุนัขตัวใหม่ยังไงบ้างเอ่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าโอเคหรือหรือหรือว่าถ้าเป็นสุนัขที่ไม่คุ้นเคยก็ได้เนาะลักษณะนั้นเนาะ
ใช่ใช่สุนัขไม่คุ้นเคยแต่อยากเข้ามาอย่างมาคาเฟ่อย่างเงี้ยครับแล้วอยากเข้าหาสักตัวหนึ่งเราควรเริ่มยังไงดีครับ
ครับ อาโอเคจริงๆนะถ้าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยแต่ถ้าสมมติเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นสุนัขของใครก็ไม่รู้นะครับดีที่สุดคือไม่ต้องเข้าหา
ครับ
อ๋อโอเค <laughs> safe สุด
อันนั้นไม่ใช่ไม่ต้องเข้าหา
ครับ ทั้งกับเราและกับสุนัขด้วย
ถูกต้องถูกต้องนะครับแต่สมมติถ้าเรามาคาเฟ่เนาะโอ้โหเสียตังค์มาแล้วจะไม่ให้เข้าหาก็ไม่ใช่มาทำไมถูกไหมครับเราก็อาจจะต้องมีวิธีเข้าหาอย่างถูกต้อง
ครับผม ครับ
โอ้
โดยการที่หนึ่งนะครับเราจะไม่เดินเข้าหาสุนัขตรง
ครับ
อ๋อตรงๆหมายถึง
ๆนะครับ เผชิญหน้า
หน้าชันกันเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่าอย่างนี้ไม่เอา
เอ้ยสวัสดีครับ
อืม
อันตราย
หมอ
อย่างนี้ไม่ได้
อ่า <laughs> อันที่สองครับพยายามเลี่ยงการจ้องตา
ห้ามจ้องตาโอเค
แล้วเพราะเพราะในสุนัขเนี่ยการจ้องตาคือการท้าทาย
อืม
โดยเฉพาะในสุนัขที่เราไม่รู้จัก
อันนี้นะคะเป็นเป็นวิธีที่ผมชอบใช้พอเวลาเจอหมาที่แบบผมอยากเล่นด้วย
อ่า
มันถูกไหมต้องถามอาจารย์ คือผมจะย่อตัวลงไปแล้วก็กำหมัดแล้วก็เขย่าเขย่าอะไรอย่างนั้นให้มันมาดมดมดม
อ่า ครับมีทั้งถูกและอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
อ
ครับ
ส่วนที่ถูกคือการที่น้องปลื้มย่อตัวลงไปอันนี้ดีครับเพราะ
ืม
ครับ
ว่าจะทำให้อย่างน้อยเราไม่ได้อยู่ตัวใหญ่กว่าเขาเราดูตัวตัวใกล้ๆกับเขา
ครับ
สุนัขจะลดความระแวงลงได้ระดับหนึ่งถูกไหมครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ที่หมอจะแนะนำคือไม่ต้องยื่นมือออกไปเนาะเพราะว่าการยื่นมือออกไปอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นสุนัขที่ขี้ระแวงอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะอยู่ๆมือเข้ามาใกล้เขามากขึ้นอ่ะ
อ๋อ อืม เหมือนโดนรุกล้ำนะครับ
ใช่ถ้าเขาถ้าเขากลัวมากเขาอาจจะงับได้
<laughs>
โอเคครับแล้วทีนี้เราควรจะเริ่มเข้าหายังไงดีครับผม
ครับผมจริงๆแถมอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเราเข้าหาสุนัขครับพยายามเลี่ยงการโน้มตัวเข้าไป
เรื่องการโน้มตัว
ใช่ยืนยืนตรงๆแล้วก็โน้มตัวเข้าหาอย่างเงี้ยครับอันนี้จะค่อนข้างค่อนข้างอันตรายเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับเราไม่รู้จักอะครับเหมือนมีใครเข้าหาตัวใหญ่แล้วเข้าหาน้องปลื้มแล้วก็แบบโอ้โหโน้มตัวเข้าหาเราอะแล้วจะเอามือมาจับเราอีกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาอาจจะต้องปกป้องตัวเองนะครับอาจจะทำให้เขาเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวได้เหมือนกันต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดน้องหมาเดินเข้าหาเราสุนัขเดินเข้าหาเรา
อืม ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้หลังจากนั้นเราไม่เป็นการบอกแค่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าโอเคเออคนนี้ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะเดี๋ยวเดินเข้าไปสำรวจซินะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติเราเริ่มเอามือไปจับไปอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะ
อืม
งัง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 
ขู่อ่าหรืออาจจะกัดก็ได้หรืออาจจะเดินหนีอะไรก็ได้
อ๋ออันนั้นข้ามขั้นไปละครับผม
นะครับ
ก็คือต้องต้องค่อยๆไปทีละ step ทีละ step
ใช
อื่มเพราะ
ถ้าไม่ชัวร์ถ้าไม่ชัวร์นะครับหมอแนะนำงี้ว่าสมมุติเราอยากรู้นะว่าหมาตัวเนี้ยชอบถูกลูบหัวหรือเปล่านะครับเราลองลูบหัวดูสักสองทีแล้วหยุดเราลองดูซิว่าเขาตอบสนองยังไง
ครับ ครับ
นะครับอ่าลองหยุด
สองที่
หยุดเห็นไหมฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนิ่งๆอันนี้คือเขาเฉยๆ
อ๋อ
เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาชอบเขาไม่รู้สึกเขาอยากได้อีก
โอเคครับ
ถ้าเขาชอบอ่ะแต่เขาก็ต้องแบบเข้าหาเรามากขึ้นอาจจะเอาหัวเข้ามาแบบดุนมือเราแล้วทีนี้เคยเจอไหมเคยเจอไหม
อืม
ครับ
จับเกาเกาหน้าอกให้เขาอย่างเงี้ยแล้วเขาเอาหน้าอกเข้ามาใกล้ขึ้นเหมือนกับว่าจะบอกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับงั้น
อ๋อ
อ่า
ผมขอลองอะไรหน่อยนะครับ
ได้
อ่ะก็ไม่เอา
เฉย
อ่าตอนนี้อยู่ในโหมดของ
หมดหมด
สบายๆละ
ๆ
เฉย
อ่าหมอใช้บอกไม่ได้อยากเป็นอะไรกับใคร
อ๋อ ครับอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นสุนัขนอนหงายอยู่แล้วเราไปเกาพุงเขาอะครับแล้วเขาเอาขาขึ้นมาตะกุยตะกุยตะกุยอย่างนั้น
นะครับ ครับ
ๆเหมือนเหมือนจักรจี้
คือเขาชอบไหมครับผม
อ่าจริงๆต้องยังใช้วิธีกันเดียวกันครับลองดูว่าลองหยุด
อะไรอะ
แล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ ทำสักครั้งสองครั้งแล้วก็หยุด
ใช่เราลองหยุดเราดูซิว่าทำยังไงถ้าเกิดเขาเอามือมาเขี่ยมือเราหรือแบบเอาขยับเดินลุกเข้ามาหาเราใกล้ขึ้นไปอีกเนี่ยเขาชอบ
อ๋อ อ๋อโอเค
ทำต่อได้แต่ถ้าเราหยุดแล้วเขาก็หยุดหรือบางตัวหยุดเขาเดินหนีไปเลยอันนี้ก็คือพอละ
ครับผม
ฉันไม่ได้อยากได้ละ
อืม อย่าไปคะยั้นคะยอเกา
เออ
อย่าไปขยอใช่ไม่งั้นเขาอาจจะต้องเริ่มขู่เริ่มกัดแล้วทีนี้
เพิ่ม โอ้ อืม
นะครับ
ทีนี้อยากถามเรื่องการฝึกสุนัขครับผมพอดี
ครับ
ผมเคยดูสารคดีมา
อ่า
ว่าเรื่องการฝึกสุนัขอะครับต้องใช้หลักที่ว่าเราอะต้องข่มสุนัขเราต้องเป็นจ่าฝูง
ครับ
อันนี้ใช่อย่างนี้เลยอยากทราบว่าเป็นความจริงแล้วอาจารย์คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
อ่า ครับ จริงๆถ้าถ้ามาดูหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้เนาะเรื่องการข่มหรือการเป็นจ่าฝูงเนี่ยมันถูกต้องเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
ห้าสิบกว่าปีที่แล้ว
เออมันมันเป็นเรื่องจริง
งั้นงั้นตอนนี้มันก็ไม่ถูกต้องแล้วสิครับ
ตอนนี้มันไม่ถูกแล้วเพราะมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆออกมาตลอดเวลาเลยครับถ้าเราไปใช้วิธีการเดิมๆที่มันผิดอ่ะมันก็จะทำให้เกิดผลเสียกับสุนัขของเราได้
อืม
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นการฝึกอะครับเราอยากให้เน้นการใช้รางวัลมากกว่า
ใช้รางวัล
ใช่สร้างแรงจูงใจไงเราอยากให้เขาทำอะไรปุ๊บเราต้องมีอะไรให้เขา
อืม แล้วรางวัลที่ว่าเราควรหาเป็นอะไรดีครับ
แล้ว อ่าถ้าสำหรับสุนัขนะครับจริงๆแล้วขนมหรืออาหารเนี่ยเป็นรางวัลที่ทุกตัวชอบหมด แต่จะชอบมากน้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับมูลค่าของมัน
อืม
นี่ไง
ด้วย
มูลค่า
อ่ามูลค่าของขนม
โทษนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าความอยากได้ขนมนั้นเหรอครับผม
โอ้ย
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นขนมที่เขากินทุกวันวันหนึ่งกินเช้ากลางวันเย็นเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ได้ทุกวันนะมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าเกิดนานๆทีได้กินทีอันเนี้ยเขาจะแบบโอ้โห
งั้นแสดงว่าเราก็ควรปรับเปลี่ยนขนมไปเรื่อยๆเหรอครับ
อ่าเราควรจะใช้ขนมให้ถูกวิธีครับผมถ้า
อืม
ถ้าอันไหนเขาชอบมากๆน้องปลื้มต้องไม่ให้เขาบ่อยต้องเก็บเอาไว้ใช้ตอนสำคัญสำคัญเท่านั้น
อ๋อเป็นไพ่ตายของเราต้องเก็บไว้แล้วขั้นตอนลำดับในการฝึกอะครับผมมีมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ครับ ครับเอ่ออยู่ที่ว่าเราฝึกอะไรเนาะสมมติว่าถ้าน้องปลื้มรับหรือว่าหมอคิมรับสุนัขเข้ามาใหม่สักตัวอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วทักษะที่เรามักจะสอนให้ฝึกก่อนอันดับแรกเลยครับคือเรื่องของการนั่ง
อืม ครับ อ่า basic คำสั่ง basic
อ่าคำสั่ง basic นั่งเนาะยังยังไม่ต้องคอยเอานั่งเฉยๆ
คอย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 
อ๋อคอยคอยถือว่า
ก็ได้
advance ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
คอย advance ไปละใช่อาจจะเป็นนั่งก่อนนะครับซึ่ง
นั่ง อ่านั่งนั่งแล้ว
นั่งเวลาเราฝึกเนี่ยง่ายๆเลยอย่างที่บอกนะว่าเราจะไม่บังคับสุนัขเราจะใช้การสร้างแรงจูงใจเขาอยากทำใช้ขนมนะครับไว้ที่จมูกเนาะไว้ที่จมูกนะครับแล้วค่อยๆเลื่อนไปข้างหลังตัวสุนัข อ่าอย่างนั้นนะครับดีครับช้าๆนะไปช้าๆช้าๆเขาจะเดินตามเขาจะมองตามถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดสุนัขยืนอยู่อะครับเขาอยากได้ขนมอะเขาจะมองตามองตาปุ๊บสุดท้ายก้นเขาจะปุ๊บ
ค่ะ
อ๋อมันเสียสมดุลใช่
ลงไปนั่งเอง
เว้ย
ไหมครับ
มือมือหมอมีขนมอุ้ย
ใช่ ไม่มีแล้ว
<laughs> แสดง
ถูกไห
<laughs>
ว่าต้อง
ม
นั่งแล้ว
ถอยไปตรงๆเลย
ถอยไปตรงๆใช่ช้าๆด้วยอย่าเร็ว
อืม ช้าๆตรงๆโอเคครับผม
ครับ ใช่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขานั่งนั่งหมายความว่าอะไรครับก้นติดพื้น
ครับ
ถูกไหมเมื่อไหร่ก็ตามก้นเขาติดพื้นปุ๊บเรารีบชมแล้วให้รางวัลทันทีเลย
อืม
ครับ
อ่าเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเกิดเขานั่งเขาได้รางวัลนะเขาได้ขนมนะเขาก็จะทำในสิ่งนี้อีก
ครับ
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 อันนี้เป็นการฝึกแบบที่เราสร้างแรงจูงใจให้เขาอยากทำด้วยตัวเขาเอง
ถ้าหมาที่บ้านผมนะครับหรือบ้านเพื่อนนะครับก้าวร้าวนะครับเราสามารถแก้ได้ยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ อ่าจริงๆอันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเนาะอันดับแรกก่อนเลยครับบอกแนะนำอย่างนี้ว่า ลองหาก่อนว่าอะไรเป็นสาเหตุของความก้าวร้าวในเบื้องต้นเช่นถ้าเกิดว่าเขาก้าวร้าวตอนที่เรากินตอนที่เขากินข้าวอยู่เราจะเดินเข้าไปหา เลี่ยงการเดินเข้าไปหาตอนเขากินข้าว
งั้นก็คือเออเขาห่วงอาหารใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้น
อ่าถ้าเป็นกรณีแบบห่วงอาหารเนาะเราอย่าไปแย่งอาหารจากเขาหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่จะทำให้เขาก้าวร้าวก่อนอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
อืม
อย่าไปกระตุ้นอย่าไปกระตุ้นบ่อยๆนะครับถ้าเรารู้สถานการณ์ไหนก็ตามเขาไม่โอเคเลี่ยงให้หมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้เป็นอันแรกที่จะทำได้แล้วจะช่วยลดเรื่องของการมีพฤติกรรมความก้าวร้าวได้ด้วย
ครับผมแสดงว่าต้องหาสต้องเราต้องคอยสังเกตใช่ไหมครับว่าเขาก้าวร้าวตอนไหนอ๋อโอเคครับผม
ใช่ ตอนไหน อ่ามีอะไรเป็นตัวกระตุ้นไหม
อืม
มีคนแปลกหน้าเข้าบ้านแล้วเขาวิ่งไปกัดคนแปลกหน้าสมมุติ
อ๋ออันนี้เจอบ่อยเลย
อ่าถ้าอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องพยายามเวลาคนแปลกหน้ามาบ้านต้องเอาเขาไปเก็บที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนพูดง่ายๆคือหลีกเลี่ยงและป้องกันไม่ให้เขาแสดงพฤติกรรมที่ที่
ครับ
อืม
เราไม่ชอบก้าวร้าวถูกต้องพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยครับเป็น
ก้าวร้าว
ครับ
พฤติกรรมที่ค่อนข้างสำคัญเพราะงั้นนะอยากให้ลองพามาพบสัตวแพทย์ก่อนเพราะหลายๆครั้งสุนัขที่ก้าวร้าวเนี่ยเป็นเพราะเขาเจ็บตัวเขาปวดเขาไม่สบายตัวเขามีอาการอะไรของโรคบางอย่างนะครับ
อืม อืม
พาไปหาคุณหมอตรวจร่างกายก่อนแล้วคุณหมอเจออะไรเนี่ยเขาจะรักษาพอรักษาเสร็จปุ๊บบางทีหลายๆเคสนะครับพฤติกรรมก้าวร้าวหายไปเลย
วันนี้เราก็ได้ความรู้ที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณอาจารย์เอกนะครับ
คร
ขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
นะค
ณมากนะครับ
ยินดีครับผม
ะ
โอเคครับสุดท้ายนี้อาจารย์มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆที่กำลังรับชม อี พี นี้อยู่ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมสัตว์ไหมครับ
ครับผมก็สำหรับน้องๆนะครับที่ที่ชมรายการอยู่นะครับเวลาที่เราเจอสุนัขหรือว่าเจอน้องหมาที่แบบน่ารักน่ารักเนาะเราอยากจะเข้าหานะครับตรงนี้ครับหมอแนะนำเลยว่าพยายามระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่สุนัขทุกตัวบนโลกนี้ที่อยากเล่นกับเรานะครับลองนึกเหมือนเราก็ได้เราก็ไม่ใช่อยากเล่นกับคนทุกคนบนโลกนี้ที่เราเจอนะครับดังนั้นสุนัขก็เหมือนกันนะครับงั้นใช้วิธีการที่เราคุยกันวันนี้นะครับว่าจะเข้าหาสุนัขยังไงให้ปลอดภัย
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเพราะสัตว์พูดไม่ได้
อ๋อ ถึงต้องมี
Animal Speak
ปี